สวัสดีครับ มาพบกับวิเคราะห์บอล by สามสเต็ปเทพกับฟุตบอลประจำวันพุธที่ เจ็ด พฤษภาคมนะครับ เราคัดมาให้กันเน้นๆกับฟุตบอลรายการใหญ่อย่างศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคู่ระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงกับอาร์เซนอลเดนมาร์กครับคู่ระหว่างซินเคบอกกับบรอนบี้โกปาริเบตาดอเรสคู่ระหว่างทับบาเอียกับนาเซียองนาวเดปอติโวทาซีรากับ แอล ดี ยู กีโตอูนิเวซิดาเดชิลีกับเอสตูเดนเตสเซนทันกอโดบากับฟลาเมงโกเซโรปอเตนโยกับพลาไมลัสและสปอร์ติ้งคริสตันกับโบลิวาและนี่คือทีเด็ดฟุตบอล แปด คู่เน้นๆครับที่เราหยิบมาฝากแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ ส่วนใครนะครับที่อยากจะมีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลหรืออยากจะเอาไว้เชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมในกลุ่ม แอท สามสาม อัพ กันได้เลยนะครับ ในนั้นจะมีเพื่อนๆพี่ๆที่รักฟุตบอลเหมือนกันเกือบๆ ห้าพัน ชีวิตครับและที่สำคัญมีแนวทางบอลสดในแต่ละวันตัวเน้นโตวีชุดโครงการ by สามสเต็ปเทพให้ได้ติดตามกันด้วยนะครับแล้วยังไงขอเชิญทุกท่านเข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับซึ่งเรามีกิจกรรมดีๆรออยู่เพียบไม่ต้องลุ้นให้เสียเวลาทั้งของรางวัลที่จัดเต็มไม่ว่าจะเป็นแก้วเก็บอุณหภูมิกระเป๋าเป้ผ้าปูที่นอนลาบูบูและเสื้อฟุตบอลสวยๆมาแจกให้ใส่ไปเชียร์ทีมที่คุณรักทีมที่คุณชอบกันอย่างจุใจครับเพราะฉะนั้นเข้ามากันได้ง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่พิมพ์ แอท สามสาม อัพ เข้าไปที่แอปสีเขียวครับแล้วไปที่เพิ่มเพื่อนใส่แอดนำหน้าแล้วตามด้วย สามสาม อัพ นะครับหรือว่า สามสาม ยู พี ตามที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับแล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งรู้ไปด้วยกันกับผมสามสเต็ปเทพกันได้เลยครับเริ่มต้นที่เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบรองชนะเลิศนัดที่สองเวลาตีสองครับเกมระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงพบกับอาร์เซนอลด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้ปารีสแซงต์แชร์แมงต่อปอปอผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นอาร์เซนอลครับที่เอาชนะไปได้สองครั้ง พี เอส เช เอาชนะไปได้หนึ่งครั้งและอีกสองครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของ พี เอส เช ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองโดยแพ้สตาร์บุก หนึ่งสอง ชนะอาร์เซนอล หนึ่งศูนย์ แพ้นีส หนึ่งสาม เสมอนอง หนึ่งหนึ่ง และชนะเลออาฟ สองหนึ่ง พี เอส เช ทุนความได้เปรียบหลังชนะ หนึ่งศูนย์ ถึงกรุงลอนดอนในเกมแรกลุ้นเข้าชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นครั้งที่สองต่อจากฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ที่ปีนั้นพวกเขาได้รองแชมป์สภาพทีมต้องรู้ชื่อความฟิตของอุสมานเดมเบเล่กองหน้าเจ้าของประตูชัยในเกมที่แล้วที่มีอาการบาดเจ็บต้นขาและถูกเปลี่ยนตัวออกในเกมดังกล่าวล่าสุดทีมมาเสียเพสแนลคิมแพมเป้กองหลังที่เจ็บเท้าแต่ไม่มีปัญหาเนื่องจากเป็นนักเตะสำรองอยู่แล้วเกมล่าสุดหลุยส์เอนริเก้กุนซือชาวสเปน rotation ผู้เล่นหลายรายเกมนี้พร้อมจัดเต็มคาวินซ่าคาวาลัสเคเรียและเบสเล่บาโคล่าน่าจะได้ออกสตาร์ทในแนวรุกส่วนสามประสานแดนกลางเป็นฟาเบียนลูอิสชูอัลเนเวสและวิตินยา ฟอร์มห้านัดหลังสุดของอาร์เซนอลชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง โดยแพ้บอร์นมัธ หนึ่งสอง แพ้ พี เอส เอ ศูนย์หนึ่ง เสมอคริสตัลพาเลซ สองสอง ชนะอิปสวิชทาวน์ สี่ศูนย์ และชนะเรอัลมาดริด สองหนึ่ง ปืนใหญ่พ่ายคาบ้านมานัดแรก ศูนย์หนึ่ง เกมนี้ต้องชนะสถานเดียวเพื่อโอกาสเข้าชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันห้า ถึง สองพันหก ที่ได้รองแชมป์สภาพทีมยังขาดจอร์จินโญ่กองกลางตัวเก่าที่เจ็บหน้าแข้งช่วยลงสนามต่อจากเหล่ากองหลังอย่างกาเบรียลมากันเยส ริคาโด คาลาฟิออรีและทาเคฮิโร่โตมิยาสึส่วนแนวรุกก็จะไม่มีคลายฮาแวร์ตและกาเบรียลเชซุสแต่ทีมก็จะได้โทมัสปาเต้กองกลางตัวรับพ้นตำแหน่งกลับมากุนซือมิเกลอาเตต้าเตรียมจัดชุดแกร่งลงสนามแนวรุกบุคโยซาก้าและกาเบรียลมาติเนลลี่และกาเบรียลมาติเนลลี่ลากเหลือริมเส้นส่วนตรงกลางอาจจะใช้มิเกลเมริโนยืนหน้าเป้าเฉพาะกิจต่อไปแดนกลางปาเต้กลับมาทำงานกับมาตินโอเดกาดและดีแคนไลท์ทัศนะนัดแรกเบเชชนะมา หนึ่งศูนย์ ตุ้นความได้เปรียบเอาไว้ในมือแถมเกมในนัดนี้ได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์แดนกลางแน่นและเอาตัวรอดเก่งโดยเฉพาะความสามารถเฉพาะตัวอย่างไรก็ตามอาร์เซนอลนั้นแน่นขึ้นหลังได้ปาเต้กลับมาเกมรุกมีอาวุธหลากหลายโดยเฉพาะแถวสองและลูกนิ่งคุณภาพไม่แพ้กันมีโอกาสจบการแข่งขันด้วยผลเสมอฟันธงรองอาร์เซนอลไม่แพ้ หนึ่งหนึ่ง ด้วยในเกมฟาดแข้งระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงกับอาร์เซนอลเรามีกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ด้วยการทายผลสกอร์ในคู่นี้ว่าผลสกอร์จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่และทีมไหนจะเป็นผู้ชนะโดยคอมเมนต์ทายผลมาได้ที่ใต้คลิปนี้ทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ แอท สามสาม อัพ อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับรับไปเลยหนึ่งร้อยบาทคู่ที่สองนะครับเป็นเกมเดนมาร์กครับในรอบรองชนะเลิศนัดที่สองเวลาห้าทุ่มครึ่งเกมระหว่างซินเคบอกกับบรอนบี้โดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้บรอนบี้ต่อปอปอผลงานกับพวกเกมของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นบรอนบี้ครับที่เอาชนะไปได้หนึ่งครั้งส่วนอีกสี่ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของซินเคบอกชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองด้วยเสมอบรอนบี้ สามสาม แพ้ลิงบี้ ศูนย์สอง ชนะเวเล่ สี่ศูนย์ ชนะอันบอก สี่ศูนย์ และแพ้วีบอก หนึ่งสอง ซินเคบอกพลาดคว้าชัยนัดแรกอย่างน่าเสียดายหลังนำบรอนบี้สามประตูตั้งแต่ สี่สิบห้า นาทีแรกแต่จบเกมด้วยผลเสมอ สามสาม สภาพทีมจะขาดปอนตุสโรดินกองหลังที่เจ็บหัวเข่าโชฟาสเบเกอร์กองกลางที่เจ็บเท้ายูเนสบาชิลกองกลางและเฟรดิกคลาเซนช่วยลงสนามทั้งหมดขณะที่อเล็กซานเดอร์บุสกองหลังต้องเช็คความฟิตนายใหญ่เคนนิลเซนเตรียมจัดทัพด้วยระบบ สี่สามสองหนึ่ง หน้าเป้าพร้อมส่งทอนนี่อาดัมเซนลงซันโวขนาบข้างด้วยคัลลัมแม็กโควัสและอันเดอร์คลินเกฟอร์มห้านัดหลังสุดของบรอนบี้ชนะสองเสมอสามโดยเสมอซินเคบอก สามสาม เสมอแรนเดอร์ ศูนย์ศูนย์ ชนะแรนเดอร์ สี่สาม เสมอนอร์ทเชลลัน ศูนย์ศูนย์ และชนะโคเปนเฮเกน สองหนึ่ง บรอนบี้รอดตายอย่างฉิวเฉียดในนัดแรกหลังตามซินเคบอกถึงสามประตูในครึ่งแรกก่อนรัวคืนสามลูกรวดโดยเฉพาะสองลูกหลังเกิดขึ้นในช่วงสิบนาทีสุดท้ายตามตีเสมอ สามสาม แบบสุดระทึกข่าวร้ายจากเกมล่าสุดก็คือนิโควัสลีดหน้าซ้ายได้รับบาดเจ็บเกมนี้หายไม่ทันแน่แต่ที่เหลือไม่มีปัญหากุนซือเฟเดริกคริสเตียนเซนเตรียมจัดทัพด้วยระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง หน้าเป้าจะวางมาติอัสควินกาเดนที่ทำสองประตูในเกมแรกพร้อมลากตะข่ายขนาบข้างด้วยเบนจามินตาอีโรวิชแห่งบอสเนียกับเคลแมนบิซอฟเดินเครื่องสนับสนุนทัศนะนัดแรกเสมอกันมาแบบเดือดๆ สามสาม ซินเคบอกมีเกมรุกจู่โจมที่เฉียบคมไม่น้อยแต่เกมรับก็มียุบครับแม้เกมนี้จะได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์แต่คุณภาพโดยรวมนั้นเป็นรองนิดๆบรอนบี้โดยรวมแข็งแกร่งกว่าเกมใหญ่แบบนี้น่าเชียร์ทีมเยือนที่มีประสบการณ์มากกว่าและน่ามีทีเด็ดบุกมาคว้าชัยกลับออกไปฟันธงต่อบรอนบี้เฉือน สองหนึ่ง คู่ที่สามเป็นเกมโคปาลิเบตาดอเรสรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม F ในเวลาตีห้าหรือว่าเช้าวันพฤหัสบดีตามเวลาบ้านเรานะครับเกมระหว่างขับบาเอียพบกับนาเซียลนาวด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้ขับบาเอียต่อหนึ่งลูกผลงานการพบกันในเกมล่าสุดนั้นนาเซียลนาวแพ้กับขับบาเอียมา ศูนย์หนึ่ง ฟอร์มห้าในนัดสุดของขับบาเอียชนะรวดทั้งห้านัดโดยชนะโบตาโฟโก หนึ่งศูนย์ ชนะเปซันดู หนึ่งศูนย์ ชนะพาเมลัส หนึ่งศูนย์ ชนะแอตเลติโกนาเซียลนาว หนึ่งศูนย์ และชนะเซียร่า หนึ่งศูนย์ คลับบาเอียจากเมืองแซมบ้าเก็บเจ็ดแต้มในสามเกมแรกนำจ่าฝูงกลุ่ม F ผลงานโดยรวมแข็งแกร่งชนะรวดห้าเกมหลังแบบไม่เสียประตูด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ ทั้งหมดสภาพทีมจะขาดจิลเบโตซานดิเอโกอาเลียสโรนัลโดและคาโนที่บาดเจ็บทั้งหมดกุนซือโรเคริโอเซนีเตรียมจัดทัพด้วยระบบ สี่ สาม สาม แนวรุกจะเป็นเอริกปุนกากับคาวลี่ปั้นเกมสนับสนุนลูเซโนโรดิเกสหอกชาวอาร์เจนตินแดนกลางเป็นชอนลูคัสไคโออเล็กซานเดร์และเอเวตอนริเบโรทำหน้าที่ด้วยกันฟอร์มห้าด้านหลังสุดของนาเซียลนาวชนะสี่เสมอหนึ่งโดยชนะเซโร่ สี่ศูนย์ ชนะวันเดอร์เลอร์ สามหนึ่ง เสมออินเตอร์นาเซียลนาว สามสาม ชนะมิรามามิซิโอเนส สามหนึ่ง และชนะดานูบิโอ สองศูนย์ นาเซียลนาวจากดินแดนจอมโหดเพิ่งมีแค่แต้มเดียวจากสามเกมแรกรั้งบ๊วยของกลุ่ม F สภาพทีมไม่มีปัญหากุนซือปาโบเปียราโนจัดทัพด้วยระบบ ห้า สี่ หนึ่ง หน้าเป้าวางนิโคลัสโลเปสลงลากตะข่ายแนวรับมีเซบาสเตียนโกอาเตสเซนเตอร์วัย สามสิบสี่ ปีที่เคยอยู่กับลิเวอร์พูลพร้อมคุมแนวรับทัศนะขับบาเอียเป็นบอลเที่ยวแท็กติกเกมรับเหนียวแน่นเสียประตูยากและมีทีเด็ดในการปิดเกมได้ตลอดนัดนี้ได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ขณะที่นาเซียมนาวมาเยือนด้วยความมั่นใจจากผลงานชนะสี่จากห้าเกมหลังสุดเกมรุกเฉียบคมไม่น้อยอย่างไรก็ดีคลับบาเอียรอบจัดกว่าน่าเบ็ดชนะได้เรทนี้วัดใจเจ้าถิ่นลุ้นยิงขาดครับฟันธงต่อคลับบาเอียเชียร์ขึ้น สองศูนย์ คู่ที่สี่นะครับเกมโกปาลิเบตาดอเรสรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม C ในเวลาตีห้าครับเกมระหว่างเดปอร์ติโวทาซีราพบกับ แอล ดี ยู กีโตด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้ แอล ดี ยู กีโตต่อครึ่งลูกผลงานการพบกันในเกมนัดล่าสุดครับ แอล ดี ยู กีโตเอาชนะมาได้ด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์ ฟอร์มห้าด้านหลังสุดของเดปอร์ติโวทาซีราชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองด้วยชนะอาคาเดเมียป่วยโตคาเบลโล สองหนึ่ง เสมอคาราโบโบ ศูนย์ศูนย์ แพ้เซนทรัลกอร์โดบา หนึ่งสอง ชนะยาลาคูยาโน สี่ศูนย์ และแพ้อาคาเดเมียป่วยโตคาเบลโล สองสาม เดปอร์ติโว ทาซิราสโมสรจากแดนดังนามพ่ายรวดสามเกมแรกรั้งบ๊วยของกลุ่มสี่สภาพทีมต้องเช็คความฟิตของฮวนฟรังโก กาสติโยที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนที่เหลือไม่มีปัญหาเพิ่มเติมกุนซือเอ็ดการ์เปเรสเกโคเตรียมจัดทีมด้วยระบบ สี่ สาม สาม แดนน่าจะส่งคาร์ลอสโซซาลูกัสกาโนและฮวนคาร์ลอสออเตสทำงานด้วยกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของ แอล ดี ยู กิโตชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งโดยเสมอแอลนาเซียลนาว สองสอง เสมอมานต้า หนึ่งหนึ่ง เสมอฟลาเมงโก ศูนย์ศูนย์ ชนะออกัส สามหนึ่ง และแพ้หมูชาโกโลนา ศูนย์หนึ่ง แอล ดี ยู กิโตยังไม่เสียประตูในรายการนี้แต่ก็ได้แค่ห้าแต้มแบบสามเกมแรกด้วยผลงานชนะหนึ่งเสมอสองอยู่อันดับที่สองของกลุ่มสี่ครับสภาพทีมไม่มีปัญหาปาโบซานเชสกุนซือชาวอาร์เจนตินเตรียมจัดทีมด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง น่าก็จะส่งอาเดียนอาเช่ลงล่าตะข่ายโดยมีเลซันโดอันซูการายเฟร์นันโด โกเมโฮและไบรอัน รามิเลสลงสนามทัศนะเดปอร์ติโวทาซิราได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์แต่คุณภาพทีมเป็นรองขณะที่ แอล ดี ยู กิโตเป็นบอลรัดกุมเหนียวแน่นเกมรุกมีทีเด็ดดูและมีโอกาสบุกมาคว้าสามแต้มกลับออกไปได้ฟันธงต่อ แอล ดี ยู กิโตคว้าชัย หนึ่งศูนย์ คู่ที่ห้าครับเกมโกปาลิเบตาโดเรสรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม เอ ในเวลา เจ็ดโมงเช้าเช้าวันพฤหัสบดีตามเวลาบ้านเรานะครับเกมระหว่างอูนิเวซิดาดเดชิลีกับเอสตูเดนเตสด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้อูนิเวซิดาดเดชิลีต่อปปผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในเกมล่าสุดนะครับเป็นอูนิเวซิดาดเดชิลีที่เอาชนะมาได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งฟอร์มห้านัดหลังสุดของอูนิเวซิดาดเดชิลีชนะสี่เสมอหนึ่งโดยชนะอูนิเวซิดาดกาโตริกา หนึ่งศูนย์ ชนะปาเลสติโน สามสอง เสมอคาราโบโบ หนึ่งหนึ่ง ชนะราเซเรนา สามหนึ่ง และชนะเอสตูเดนเตส สองหนึ่ง อูนิเวซิดาดเดชิลีขนาดนำจ่าฝูงกลุ่ม เอ หลังเก็บเจ็ดแต้มแบบสามนัดแรกด้วยผลงานชนะสองเสมอหนึ่งขุมกำลังไม่มีปัญหากุนซือกุสตาโวอาวาเรสพร้อมจัดชุดเก่งภายใต้หมาก สาม สี่ หนึ่ง สอง คู่น่าจะเป็นลูกัสดิโยริโอกับนิโคลัสเกียราโดยวางโดยวางอิสราเอลโปเบลเต้รับบทเพลย์เมเกอร์ฟอร์มห้านัดหลังสุดของเอสตูเดนเตสชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองโดยแพ้อาร์เจนติโนจูเนียร์ ศูนย์สี่ เสมอติเกร ศูนย์ศูนย์ ชนะโบตาโฟโก หนึ่งศูนย์ แพ้โบคาจูเนียร์ ศูนย์สอง เสมอคิมนาเซียลาพาสตา หนึ่งหนึ่ง เอสตูเดนเตสอยู่อันดับที่สองของกลุ่ม เอ จากผลงานชนะสองแพ้หนึ่งเก็บหกแต้มแบบสามเกมแรกสภาพทีมต้องลุ้นเช็คความฟิตของซานติอาโกอันกาซิบาห้องเครื่องตัวเก่งที่เหลือไม่มีปัญหาเพิ่มเติมกุนซือเอดูอาโดโดมิงเกสพร้อมจัดทีมด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่งนับว่าจะเป็นกีโดกาเรโยโดยมีฮัวกินโตวิดอบูโกสคริสเตียนเมดินาและเตียโกปาลาซิออสขับเคลื่อนเกมรุกทัศนะอูนิเวซิดาเดชิลีฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่องช่วงหลังเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องแถมได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์อย่างไรก็ตามเอสตูเดนเตสคุณภาพทีมไม่เป็นรองมีตัวเก่าๆหลายรายดูแล้วน่าจะเอาตัวรอดบุกไปแบ่งแต้มกลับออกไปได้ฟันธงรองเอสตูเดนเตสไม่แพ้ หนึ่งหนึ่ง คู่ที่หกนะครับยังอยู่กันที่เกมโคปาที่เบตาดอเรสรอบแบ่งกลุ่มคู่นี้เป็นกลุ่ม C ครับแข่งขันในเวลา เจ็ดโมงครึ่งเกมระหว่างเซนทรัลกอร์โดบากับฟลาเมงโก โดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้ฟลาเมงโกต่อครึ่งควบลูกผลงานการพบกันในเกมล่าสุดนั้นเป็นเซนทรัลกอร์โดบาครับเลือกชนะมาได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งฟอร์มห้านัดสุดของเซนทรัลกอร์โดบาชนะหนึ่งแพ้สี่โดยแพ้บานฟิลหนึ่งสามแพ้ริวาดาเวียหนึ่งสองชนะเดปอร์ติโวทาซีราสองหนึ่งแพ้ราซิ่งคลับศูนย์หนึ่งและแพ้อูรากันหนึ่งสองเซนทรัลกอร์โดบาจากดินแดนฟ้าขาวออกสตาร์ทสามนัดแรกในโกปาลิเบตาดอเลสด้วยผลงานชนะสองเสมอหนึ่งเก็บเจ็ดแต้มนำจ่าฝูงของกลุ่มสี่สภาพทีมต้องเช็คความฟิตของลูกัสวาลาเดกองหน้าที่เจ็บหัวเข่าที่เหลือไม่มีปัญหาเพิ่มเติมกุนซือโอมาเดฟิลิเป้เตรียมจัดทีมด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นับว่าจะเป็นเรโอนาโด เอเรเดียด้วยมีหลุยมิเกลอันกูโร นิโคลัสโคยาตาและมาติอัสเปเรโยเดินเครื่องสนับสนุนฟอร์มห้านัดหลังสุดของฟลาเมงโกชนะสามเสมอสองโดยชนะโบตาโฟโก พี บี หนึ่งศูนย์ชนะโคเรนเทียน สี่ศูนย์ เสมอ แอล ดี ยู กีโต้ ศูนย์ศูนย์ เสมอวัสโกดากามา ศูนย์ศูนย์ และชนะชูเวนตูเด้ หกศูนย์ สโมสรแดงดำจากเมืองกาแฟผ่านสามนัดแรกในรอบแบ่งกลุ่มด้วยผลงานชนะเสมอและแพ้อย่างละนัดมีสี่แต้มอยู่อันดับที่สามของกลุ่มสี่สภาพทีมลุ้นแค่มาติอัสวินยากองหลังที่เจ็บหัวเข่าที่เหลือไม่มีปัญหาเพิ่มเติมกุนซือฟิลิเป้หลุยอดีตแบ็กซ้ายแอตเลติโกมาดริดพร้อมจัดชุดเก่งภายใต้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นับว่าจะเป็นจูนินโญ่โดยมีแซซอนจอร์เจียนเดอารัสแคตาและบรูโน่เอนริเก้เดินเครื่องสนับสนุนทัศนะเซนทรัลกอร์โดบานำไปจ่าฝูงของกลุ่มก็จริงแต่ช่วงหลังผลงานแย่แพ้ถึงสี่จากห้าเกมหลังสุดผิดกับฟลาเมงโกที่กำลังเข้าฟอร์มโดยเฉพาะเกมรับเสียกันยากมากชั่วโมงนี้ทีมเยือนชั่วโมงนี้ทีมเยือนจากบราซิลดีพอน่าจะบุกมาเก็บสามแต้มลุ้นกินเต็มสองเม็ดได้เลยครับฟันธงต่อฟลาเมงโกร้อนแรง สองศูนย์ คู่ที่เจ็ดนะครับเกมโกปาลิเบตาดอเรสรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม G ในเวลา เจ็ดโมงครึ่งครับเกมระหว่างแซโรปอเตนโยพบกับพาเมลัสด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้พาเมลัสต่อครึ่งลูกผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นพาเมลัสครับที่เอาชนะไปได้ทั้งห้านัดฟอร์มห้านัดหลังสุดของเซโรปอตินโยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งโดยแพ้โอลิมเปีย หนึ่งสอง ชนะเดปอร์ติโวเรโกเรตา สามหนึ่ง เสมอสปอร์ติ้งคริสตัล สองสอง ชนะสปอร์ติโวตินิเดนเซ่ หนึ่งศูนย์ และชนะนาซิอองนาวอาซุนซิโอน สามหนึ่ง เซโรปอเตนโยยังไม่เข้าที่ได้แค่สี่แต้มจากสามเกมแรกอยู่อันดับสองของกลุ่ม G กุนซือคนใหม่ฟาเบียนบูโตสไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บคาดว่าจะยึดขุมกำลังชุดเดิมเป็นหลักภายใต้ระบบ สาม สี่ สาม แนวรุกจะเป็นรอดเน่เลเดสเดนิสกอนซาเลสและอีวานเลกีซามอนทำงานร่วมกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของพาเมรัสชนะสี่แพ้หนึ่งโดยชนะเซียร่า หนึ่งศูนย์ แพ้คลับบาเอีย ศูนย์หนึ่ง ชนะโบริวา สามสอง ชนะฟอร์ตาเรซ่า สองหนึ่ง และชนะอินเตอร์นาซิอองนาว หนึ่งศูนย์ พาเมรัสร้อนแรงไม่มีแผ่วผ่านสามเกมแรกในรอบแบ่งกลุ่มชนะรวด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นำจ่าฝูงของกลุ่ม G การันตีโควต้าโกปาซูดาเมริกาน่าเป็นอย่างน้อยสภาพทีมมีปัญหาตัวเจ็บหลายรายไม่ว่าจะเป็นมิคาเอล มาร์กอสโรซา ราฟาเอลเวียกา ทิเกเรโด และบูโน่โรดิเกสที่บาดเจ็บทั้งหมด อาเบล เฟเรล่ากุนซือชาวโปรตุเกสยึดมา สาม สี่ สาม อย่างที่ถนัดแนวรุกจะวางเอสเตวาลและฟากุนโดตอเรสปั้นเกมสนับสนุนโฮเซ่โลเปสหน้าเป้า ทัศนะเซโรปอเตนโยสะดุดแพ้ในเกมล่าสุดก็จริงแต่เกมนี้ได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ผลงานโดยรวมยอดเยี่ยมพาเมรัสมาตรฐานเหนือกว่าเป็นบอลรัดกุมปิดเกมได้ตลอดดูแลมีโอกาสบุกมาคว้าสามแต้มกลับออกไปครับเกมนี้ฟันธงต่อพาเมรัสเฉียบคม สองหนึ่ง ปิดท้ายในเกมคู่ที่แปดนะครับด้วยเกมโกปาริเบตาดอเรสรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม G ในเวลา เก้าโมงเช้าเช้าวันพฤหัสบดีตามเวลาบ้านเรานะครับเกมระหว่าง Sporting Cristal พบกับโบลิวาด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้ Sporting Cristal ต่อครึ่งลูกผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็น Sporting Cristal ครับที่เอาชนะไปได้สามครั้งส่วนโบลิวาเอาชนะไปได้สองครั้งฟอร์มห้านัดหลังสุดของ Sporting Cristal ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองโดยชนะฮวนปาโบ สามสอง เสมอแซโรปอเตนโย สองสอง แพ้อาเลียนซาเอเลติโก ศูนย์หนึ่ง ชนะกูโซ หนึ่งศูนย์ และแพ้โบลิวา ศูนย์สาม Sporting Cristal ยอดทีมจากเปรูซึ่งมีแค่แต้มเดียวจากสามเกมแรกรั้งบ๊วยของกลุ่ม G เกมล่าสุดมาเสียซานดิเอโกกอนซาเลสปีกขวาที่ได้รับบาดเจ็บเกมนี้หายไม่ทันแน่ที่เหลือกุนซือเปาโล ออโตโอรีเตรียมจัดชุดเก่งหน้าเป้าจะเป็นมาตินคาเตลุโซส่วนแดนกลางคริสโตเฟอร์กอนซาเลสที่ทำสองประตูในเกมล่าสุดก็พร้อมเป็นทีเด็ดฟอร์มห้านัดล่าสุดของโบลิวาชนะสามแพ้สองโดยแพ้ฮอเควิสเตอร์มาน สองสาม ชนะบลูมิง ห้าหนึ่ง แพ้พาเมล่า สองสาม ชนะกัวบีร่า สี่สอง และชนะฮอเควิสเตอร์มาน ห้าหนึ่ง โบลิวาแห่งโบลิเวียชนะแค่นัดเดียวจากสามเกมแรกเก็บสามแต้มอยู่อันดับที่สามของกลุ่ม G มิเกล ตอเรนกองหลังที่โดนไล่ออกเมื่อสุดสัปดาห์สามารถลงเล่นได้ในเกมนี้คาดว่ากุนซือฟาบิโอ โรบาโตเตรียมส่งทีมเล่นภายใต้มา สี่ สอง สาม หนึ่ง นับว่าจะเป็นฟาบิโอโกเมสดาวเตะบราซิเลียนทัศนะสองทีมโซนล่างของกลุ่มต้องการเก็บชัยชนะอย่างยิ่งสำหรับในเกมนี้สปอร์ติ้งคริสตัลได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์แต่ฟอร์มโดยรวมไม่เฉียบคมเท่าไหร่ขณะที่โบลิวาเกรดบอลเป็นรองนิดๆแต่ดูแล้วเจ้าถิ่นค่อนข้างฝืดโบลิวาลุ้นมีแต้มฟันธงรองโบลิวาแบ่งแต้ม หนึ่งหนึ่ง และนี่คือทีเด็ดสามสเต็ปเทพในค่ำคืนของวันพุธที่ เจ็ด พฤษภาคมนะครับใส่เลยอาร์เซนอลบรอนบี้คลับบาเอีย เอล ดี ยู กิโตเอสตูเดนเตสฟลาเมงโกพาเมรัสโบลิวามั่นใจเข้าวินทุกแบบแน่นอนและย้ำกันอีกครั้งวันนี้ห้ามพลาดกับกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆด้วยในเกมฟาดแข้งระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงกับอาร์เซนอลเรามีกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ด้วยการทายผลสกอร์ในคู่นี้ว่าผลสกอร์จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่และทีมไหนจะเป็นผู้ชนะโดยคอมเมนต์ทายผลมาได้ที่ใต้คลิปนี้ทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ แอท สามสาม อัพ อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับรับไปเลยหนึ่งร้อยบาทส่วนใครนะครับที่อยากจะมีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลหรืออยากจะเอาไว้เชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมในกลุ่ม แอท สามสาม อัพ กันได้เลยนะครับเพียงแค่พิมพ์ แอท สามสาม อัพ เข้าไปที่แอปสีเขียวครับแล้วไปที่เพิ่มเพื่อนใส่แอดนำหน้าและตามด้วยสามสาม อัพ นะครับหรือว่า สามสาม ยู พี ตามที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับ แล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งรู้ไปด้วยกันกับผม สาม สเต็ปเทพกันได้เลยครับ และพบกันในคลิปใหม่ๆทุกๆวัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ